ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวถนน เลียบชายทะเล เส้นอำเภอปากพนังไปยังอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็แดดค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็ข้างนอกอากาศร้อนนะครับนี่ครับบรรยากาศถนนเลียบชายทะเล หรือว่าถนนชายทะเลนะครับ เส้นปากพนังไปหัวไทร นี่ครับก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เดี๋ยวกลับเป็นกล้องหลังนะครับ นี่ครับบรรยากาศถนนเลียบชายทะเลนะครับ ข้างทางก็มีกังหันลมนะครับ ก็ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ แดดแรงมาก ก็ถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ขับรถผ่านพอดีครับก็ให้ดูบรรยากาศ ช่วงนี้ป้ายหาเสียงสสก็จะเยอะหน่อยครับ นี่ครับขับตรงไปเรื่อยๆนี่ก็ตอนนี้อยู่ปากพนังนะครับ ถ้าขับตรงไปเรื่อยๆจะไปถึงอำเภอหัวไทร แล้วก็ไป จังหวัดสงขลา นี่ครับข้างทางก็มีกังหันสวยๆครับกังหันลมสวยๆ ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับ แถวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตำบลท่าพญาอำเภอปากพนังนะครับ ก็เป็นถนนเลียบชายทะเลหรือเรียกง่ายๆว่าถนนชายทะเลนะครับ เส้นปากพนังไปหัวไทร ก็ถึงแถวบ้านท่าพญาแล้วครับตอนนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ บรรยากาศถนนชายทะเลจากอำเภอปากพนังไปหัวไทร อากาศร้อนครับช่วงนี้ แต่ว่าคลื่นลมก็ไม่แรงเลยนะครับ คลื่นทะเลก็ปกติครับช่วงนี้ ข้างทางก็มีร้านกาแฟเล็กๆตลอดทางนะครับ ก็ ใครจะมาเที่ยวหรือขับรถเล่นชมวิวชิลๆก็ถนนสะดวกสบายครับ เห็นว่าข้างนอกแดดค่อนข้างร้อนมากครับ นี่ครับพาชมบรรยากาศเรื่อยๆ ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดมารับชมไลฟ์สด ช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ นี่ครับบางช่วงข้างทางก็ ธรรมชาตินะครับ ซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็นชายทะเลนะครับ ซ้ายมือจะติดกับชายทะเล นี่ครับพาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ ก็ถ้ารับชมและชอบก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ วันนี้ก็ผ่านสำนักสงฆ์เกาะแก้วนฤมิตนะครับอยู่ฝั่งขวามือ นี่ครับซ้ายมือนี่ก็เป็นชายทะเลนะครับ ติดชายทะเล ช่วงนี้ป้ายหาเสียงก็จะเยอะหน่อยครับ นี่ครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็นติดชายทะเลเลยนะครับ ถนนเลียบชายทะเล ปากพนังหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ฝั่งที่ผมขับอยู่นี่ก็จะมุ่งไปสู่อำเภอหัวไทรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอปากพนังอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศชายทะเล ข้างหน้านี่ก็เป็นสะพานตกปลาบ้านหน้าโกดนะครับ ตอนนี้ก็แดดร้อนอยู่ก็จะมีคนมาตกปลาไปขายประมาณช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณช่วงเย็นจะมีคนมาตกปลากันเยอะครับ แต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนยังไม่ค่อยมีใครมาตกปลา นี่ครับสะพานตกปลาบ้านหน้าโกดนะครับ ตรงนี้ขวามือก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่ทวดบ้านหน้าโกดนะครับ แวะไปเที่ยวกันได้ ครับข้างทางก็จะมีป้าย หาเสียงของผู้สมัครสสนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีป้ายเยอะหน่อย ครับโอเคครับก็ให้ดูบรรยากาศถนนเลียบชายทะเล เส้นอำเภอปากพนังไปหัวไทรแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ